เพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิพิมพ์ไปแบบใดวิธีใดเนาะ พิมพ์คำว่า <laughs> อันนี้บ่ต้องพิมพ์ดอกจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่กล้ามีกิ๊ก บ่กล้าหนีจากหนูนาดอกค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรอง เพราะว่าผู้ใดเอาไปสิสีข้าวให้พร้อม พิมพ์คำว่าผัวข้อยมีกิ๊กบัดนี้ โอ๊ยเนาะ เพราะว่ากิ๊กลาวมีตั้งแต่วัวกับไก่ล่ะอยู่นา ค่ะ สวัสดีค่ะ หนุ่มอุบล ขอบคุณมากๆค่ะ ทักทายค่ะ หนุ่มอุบล มาให้กำลังใจยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายเนาะค่ะ หนุ่มอุบล อยากรู้หัวข้อเนาะ ค่ะ หนุ่มจุจ้า เพิ่นน่ะเพิ่น เห็นบ่ว่าตั้งแต่หนูนาอ่านบ่ถูก อั่นเว้าถูกบ่นั่นน่ะ เว้าถูกบ่ เจ้าของนั่นน่ะ ปานนั้นว่าอ่านให้ถูกแหน่ โอ๊ย เพิ่นว่า ตั้งแต่แท้เจ้าของก็ว่ามาบ่ถูกแหม เอ้า เจ้าอ่านเองมึงจะอ่านถูกบ่ เอ้า อุตส่าห์อ่านให้ถูกเดะนี่ หนุ่มจุจ้า <laughs> เลาบอกว่า คุย <laughs> บ่อยากรู้หัวข้อแต่ฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป คุยกับยาย <laughs> คุยกับยายปึกแทนอ้ายแหน่เด้อ เลาบอกหนุ่มอุบล ท่าหนุ่มอุบล พี่นิคมสวัสดีครับ สิไปไสทันได้รู้หัวข้อเลย เจ้าสิฟ้าวหนีไปไส อาจารย์ส่งขาดดากบ่หยิบส่งให้เด้อ ขาดดากอยู่จั่งซั้นล่ะ ใส่ขาดดาก ทันได้รู้หัวข้อเลย โอ๊ย ตาย ๆ อาจารย์ถิ้มลูกละ ลูกศิษย์แล้วบาดทีนี้ เดี๋ยวสิไปบอกพี่แดงถือค้อนลัดแล้วบาดทีนี้ เนี่ย อีก อีกประมาณ อั่น สามสิบนาทีก็จะลงแล้วจ้า ไปก็ไปโลด สิบอกพี่แดงเอาค้อนลัดเลยล่ะ หาโอกาสหนีติ ไปโลด อั่น น้าสาวเลายิงแข้วลัดเจ้าแล้ว เลาสิว่าเจ้าคุยกับกิ๊กแหล้ว หาโอกาสหนีติ คือสิเบื่อแรงเนาะ มี อั่น ลูกศิษย์ปึกกะหลืน เจ้าสำนัก คักอยู่เดะเจ้าสำนัก มี มีลูกศิษย์ปึกกะหลืน ฟ้าวหนีเลย ใกล้สิหนีคือกันล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหลังบ้าน เดี๋ยวจะไปเบิ่งหลังบ้านคือกันล่ะว่า บ่ได้เบิ่งโดนแล้วแหม คือสิยาวไขย้ายเนาะ หนีแล้วติ ไปอีหลีติ ไปก็ไปซะ น้าสาวเลายืนท่าแล้ว เดี๋ยวสิเอา อั่น เห็ดขมไปให้ก้อยยามมื้อเช้าดอก ก้อยแก้ยามมื้อเช้าดอก อั่น ต้มเครื่องในมัน อั่น มันหยาบ <laughs> เห็ดขมนี่บ่หยาบเด้อ เห็ดขมหล่อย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  อื่นก็หล่อยเลยเดะ